สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะ ก็กลับมาพบกับครูเก๋อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการทดลองทางวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะครูก็มีการทดลองแบบง่ายๆนะคะ เอามาให้นักเรียนได้ลองทำกันดูที่บ้านในระหว่างช่วงที่เรากำลังเรียนออนไลน์อยู่นี้นะคะ นักเรียนจะได้ไม่เบื่อเนาะ เผื่อจะได้มีกิจกรรมอะไรทำบ้างในแต่ละวันนะคะอ่ะสำหรับการทดลองนะคะ การทดลองในวันนี้นะคะของเรานะคะ มีชื่อว่าขวดเป่าลูกโป่งนะคะอ่าขวดจะเป่าลูกโป่งอย่างไร ครูเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนอาจจะเคยทำการทดลองนี้มาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยทำหรือไม่เคยได้ยินชื่อการทดลองนี้เลย เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับการทดลองนี้กันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรในการทำการทดลองบ้างกันนะคะเด็กๆสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำการทดลองนะคะ อันแรกเลยนะคะ อันแรกเลยก็คือขวดเปล่านะคะ ขวดเปล่านะคะ ขวดน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละที่เราหาได้ทั่วไป ดื่มน้ำเสร็จแล้วเหลือขวดเก็บขวดเอาไว้ใช้ทำการทดลองนะคะ อย่าทิ้งนะ สองก็คือลูกโป่งนะคะ ก็คือลูกโป่งหาได้ทั่วๆไปนะคะ ตามท้องตลาดนะคะ หรือไม่ก็ลองไปดูซิว่าน้องๆเด็กๆบ้านเราเหมือนเราบ้านเรามีน้องเนาะ ลองดูซิว่าน้องๆเนี่ยพอจะมีลูกโป่งหลงเหลือสักอันนึงไหมนะคะ ขอน้องมาใช้ในการทำการทดลองของเราดูสักลูกหนึ่งนะคะ ลูกเดียวพออ่าต่อไปนะคะ ต่อไป สาร A นะคะ สาร A สาร A ใสๆคืออะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวรอหลังจากการทดลองนี้เดี๋ยวเราครูจะมาเฉลยนะคะว่ามันคืออะไรนะคะอ่าอันต่อไปก็คือสาร B นะคะ สาร B สาร B ก็จะเป็นผงสีขาวๆนะคะ เป็นผงสีขาวๆ ครูจะยังไม่เฉลยนะว่ามันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวทำการทดลองเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะมาเฉลยว่าสาร A คืออะไร แล้วก็สาร B คืออะไรนะคะอ่ะทีนี้มาดูการทดลองกันว่าทำยังไงนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ ขั้นแรกให้นักเรียนนะคะนำสาร A ใส่ลงไปในขวดอ่านำสาร A นะคะ ใส่ลงไปในขวดนะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นนำสาร B นะคะนำสาร B ผงสีขาวๆเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในลูกโป่งนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะทำอย่างไรนะคะอ่ะมาดูวิธีการทำนะคะ วิธีการทำนะคะ วิธีการทำของเรานะคะ เดี๋ยวครูขอขยายหน้าจอนิดนึงอ่าวิธีการทำของเรานะคะ เราจะเอาสาร A ใช่ไหมคะ เอาสาร A ใช่ไหมใสๆใช่ไหมลูก ใส่ลงไปในขวดใช่ไหมคะ ขวดเปล่าๆของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราเอาสาร B นะคะ เอาสาร B ก็คือผงสีขาวๆใช่ไหมคะ ใส่ลงไปในลูกโป่งนะคะ ใส่ลงไปในลูกโป่ง อันนี้ครูใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาปากของลูกโป่งนะคะ ครอบลงไปนะคะ บนขวดนี้นะคะ ครอบลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ครูขอเวลาเตรียมตัวแป๊บนึง นะเอาปากของลูกโป่งนะคะครอบลงไปนะคะครอบลงไปบนขวดแบบนี้นะคะ กันพลาดเนาะเราเอาหนังยางรัดสักหน่อย อ่าเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะยกขึ้นแล้วเราก็ใส่ผงสีขาวๆลงไปในขวดเลยเด็กๆเห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้เด็กๆเห็นเหมือนครูไหมคะ ตอนนี้ขวดของเราสามารถเป่าลูกโป่งได้แล้วนะคะลูกโป่งของเราพองแล้วเห็นไหมเอ่ย นะคะเห็นแล้วนะ นี่ เด็กๆเห็นอะไรอยู่ภายในขวดไหมคะเด็กๆเห็นอะไรอยู่ภายในขวดไหมเอ่ยสงสัยไหมคะว่ามันเกิดจากอะไรสงสัยไหมคะ อ่าถ้าสงสัยเดี๋ยวเรามาฟังเฉลยกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกัน อ่ะเฉลยนะคะสาร A ของเรานะคะสาร A ของเราก็คือน้ำส้มสายชูนั่นเองนะคะน้ำส้มสายชูนั่นเองสารใสๆที่ครูใส่ลงไปในขวดนะคะตอนแรกก็คือน้ำส้มสายชูนั่นเองนะคะส่วนผงสีขาวนะคะผงสีขาวก็คือผงฟูนะคะก็คือผงฟู นะคะซึ่งหาได้ทั่วไปตามตลาดนะคะตามตลาดอันนี้เป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะลูกไม่ต้องหาที่ไหนยากเย็นนะคะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จับทั้ง สองตัวนะคะทั้งผงสีขาวก็คือผงฟูนะคะเอาไปผสมกับน้ำส้มสายชูนะคะมันก็จะสามารถอธิบายสมบัติทางเคมีของสารได้นะคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าสมบัติทางเคมีของสารคืออะไร จำได้ไหมคะ อ่าสมบัติทางเคมีของสารนะคะก็เกิดจากการที่เราเอาสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะคะมาผสมรวมกันนะคะมาผสมรวมกันนะคะแล้วสารสองตัวทำปฏิกิริยากันภายในนะคะเกิดเป็นสารใหม่ขึ้นมาให้เราเห็นนะเกิดเป็นสารใหม่ขึ้นมาให้เราเห็นจากการทดลองนะคะจากการทดลองนี้นะคะจากการทดลองนี้ครูเอาน้ำส้มสายชูใช่ไหมคะผสมกับผงฟูใช่ไหมลูกแล้วก็เกิดนะคะเกิดฟองแก๊สขึ้นมาภายในขวด ถ้านักเรียนสังเกตดูดีนะคะจะเกิดฟองแก๊สขึ้นมาภายในขวดนะคะแบบนี้นะคะเราสามารถอธิบายนะคะอธิบายได้ง่ายๆแบบนี้นะคะว่า ผงฟูที่เราเติมลงไปนะคะที่เราไปผสมกับน้ำส้มสายชูเนี่ยนะคะผงฟูเนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่างหรือว่าเป็นเบสใช่ไหมคะไปรวมตัวกันกับน้ำส้มสายชูซึ่งเป็นกรดนะคะซึ่งเป็นกรดเมื่อผงฟูรวมตัวกับน้ำส้มสายชูก็จะเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะจะมีน้ำหนักเบากว่าอากาศที่อยู่ภายในขวดนะคะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะที่มันพองตัวขึ้นมาที่เรียนสังเกตเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะคะมันมีน้ำหนักเบานะคะเบากว่าอากาศที่อยู่ภายในขวดมันจึงลอยตัวสูงขึ้นก็เลยทำให้ลูกโป่งเนี่ยสามารถที่จะพองออกได้ นะคะพองออกได้นั่นเองนะคะทีนี้ผงฟูนะคะผงฟูทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรียกกันอีกอย่างว่า โซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะโซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะเป็นยังไงบ้างการทดลองง่ายๆนะคะเป็นการทดลองง่ายๆที่เรียนสามารถทำเองได้ที่บ้านในช่วงระหว่างเรียนออนไลน์นี้นะคะก็หวังว่านักเรียนจะมีกิจกรรมทำไปพลางๆระหว่างที่เรากำลังเรียนออนไลน์ช่วงนี้นะคะแล้วถ้าใครที่ทำการทดลองแล้วนะคะทำการทดลองแล้วก็ส่งผลมาดูส่งผลมาโชว์ครูบ้างนะคะเดี๋ยวครูมีของรางวัลมอบให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่ทำการทดลองถูกใจครูห้าคนแรกนะคะมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะเด็กๆแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย